สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปรับชมเกี่ยวกับการขับรถจักรยานยนต์ยังไงให้ปลอดภัยในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ จะมีอะไรบ้างเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับรถ เพราะอุบัติเหตุนะครับสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ การสวมหมวกกันน็อกจะช่วยลดความรุนแรงจากการบาดเจ็บทางศีรษะได้ครับ ไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ เพราะอาจจะทำให้เสียสมาธิ และละสายตาจากเส้นทาง ทำให้ประสิทธิภาพในการขับรถลดลง และอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ ปฏิบัติตามป้ายจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับ ไม่ขับรถย้อนศร เพราะผู้ที่ขับรถมาในเส้นทางปกติอาจจะมองไม่เห็น หรือรถที่ขับสวนมาในระยะกระชั้นชิด อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุประสานงาหรือเฉี่ยวชนได้ครับ ขับรถเข้าวงเวียนอย่างถูกต้อง ต้องอยู่ให้ถูกเลน คิดทางออกไว้ล่วงหน้าเสมอ ชะลอความเร็วทุกครั้งก่อนเข้าวงเวียน ให้รถในวงเวียนไปก่อนเสมอ และเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งขณะอยู่ในวงเวียนนะครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างการขับรถจักรยานยนต์ยังไงให้ปลอดภัยในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะนำไปปฏิบัติใช้เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆนะครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับก็จะนำไปปฏิบัติใช้ในการขับรถจักรยานยนต์ในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย